สวัสดีชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภครับหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายนนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนที่เป็นคนโสดคนที่เป็นคนมีคู่แล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เป็นคนโสดนะชาวราศีพฤษภนะครับเดี๋ยวจะเปิดไปให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับที่เป็นคนโสดนะครับณช่วงเวลานี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน 65 นี้นะในฝั่งของตัวคุณนะครับคุณเป็นคนที่ มองนะครับคนที่จะเข้ามาหาคุณนะครับ คุณต้องการคนที่เขาจะเป็นผู้นำคุณได้แล้วก็เป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็ประคับประคองในเรื่องของสภาพจิตใจของคุณได้หลายๆอย่างเพราะว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะครับตัวคุณเองนะชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะครับตัวคุณเองคุณอาจจะเพิ่งจะเจ็บช้ำจากความรักมานะครับในขณะที่ถ้าเราดูเยื้องกันนะครับฝั่งของคนที่คุยกับคุณอยู่ณเวลานี้นะครับตัวเขาเองนะครับเขาอาจจะเพิ่งจบนะครับจบแบบเจ็บๆกับความรักนะครับที่เขาได้เคยพบเจอมาอยู่เช่นกันนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาเจอมานะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเขา โดนหลอกลวงนะครับซึ่งเขาพยายามทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วนะครับในเรื่องความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับและตอนนี้นะครับมันเป็นช่วงที่เขาพยายามเยียวยาจิตใจนะครับกับความรู้สึกที่มันเสียไปในช่วงเวลาก่อนหน้าที่ผ่านมานะครับซึ่งความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะครับคนหนึ่งต้องการคนที่เป็นผู้นำและเป็นคนที่เป็นกำลังใจให้ได้นะครับอีกคนหนึ่งนะครับต้องการความรักนะครับที่จริงใจต้องการคนที่เข้าใจกันจริงๆแล้วก็ไม่หลอกลวงไม่ปิดบังกันเข้ามาในชีวิตนะครับในส่วนของ คุณทั้งคู่นะครับทั้งคนโสดชาวราศีพฤษภและคนที่คุยกับคุณนะครับคุณจะทำอย่างไรกันนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นะครับบอกได้เลยว่า สำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภนะครับตัวคุณเองนะครับคุณนะครับเลือกที่จะนะครับคุยนะครับแบบลองใจกับคนคนนี้ที่เข้ามาคุยกับคุณนะครับแต่ในความที่คุณลองใจตรงนี้มันอาจจะมีบ้างที่คุณพูดจาแบบเชือดเฉือนนะครับหรือไม่ค่อยจะรักษาน้ำใจหรือบางทีอาจจะมีแบบบางพฤติกรรมบางอารมณ์ที่คุณอยากจะทดลองดูว่าถ้าเกิดคุณร้ายกับเขานะครับเขาจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่า เขาไม่ทำอะไรที่รุนแรงตอบโต้กลับมากับชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภนะครับจะแสดงด้านดีให้เห็นนะครับแล้วก็จะเปิดเผยความรู้สึกดีๆนะครับถ้าหากว่า อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นคนคุยของคุณเนี่ยไม่แสดงพฤติกรรมร้ายๆออกมาหรือไม่ทำอะไรที่มันย่ำยีจิตใจหรือว่าทำร้ายความรู้สึกของคุณออกมาถึงแม้ว่าคุณจะลองร้ายใส่เขาแล้วก็ตามนะครับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่า แล้วนะครับ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยนะสถานการณ์ที่เขาจะทำนะครับสิ่งที่เขาจะทำในสถานการณ์นี้นะครับเวลาเขาคุยกับคุณคืออะไรนะ ตัวเขาเองนะครับ ถ้าคุณดีมาเขาจะดีกลับนะครับเขาจะแฟร์ๆนะแต่ถ้าเกิดคุณร้ายมานะครับเขาจะพยายามนิ่งเฉยเพราะเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับเขาจะเลือกสิ่งที่มัน ควรจะเกิดขึ้นอย่างถูกต้องนะควรจะทำอย่างไรให้ถูกต้องนะครับมากกว่าที่จะมีเรื่องมีราวหรือปะทะคารมกันกับคุณนะครับในการที่มี Justice ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วตัวของเขาเองนะครับในที่สุดเขาหลังจากที่ผ่านความอดทนสักนิดนึงสักระยะหนึ่งที่โดนชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดลองใจนะครับ เขาจะสามารถเอาชนะใจของชาว ราศีพฤษภที่เป็นคนโสดได้สำเร็จนะครับแล้วก็จะ เหมือนกับว่าบางคนอาจจะขอแบบ ขยับสถานะกันนิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะขอคบคุยกันแบบเปิดเผยมากขึ้นนะครับสำหรับบางคู่บางคนนะครับก็มีโอกาสที่เปลี่ยนแปลงจากเพื่อนนะครับหรือคนรู้จักเป็นคนคุยกันได้นะครับก็ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่นะครับ สำหรับคนมีคู่ชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนปี65นะครับ สถานการณ์นะครับสำหรับคนมีคู่ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะครับฝั่งตัวคุณนะครับกับฝั่งคู่ของคุณนะครับ ในตัวคุณนะครับในมันมีสถานการณ์ลักษณะที่เหมือนกับว่าคุณนะครับ เจออะไรบางอย่างนะครับที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะหวาดระแวงนะครับหรือว่าค่อนข้างจะต้องการที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณเนี่ย มันเติบโตไปได้นะครับโดยที่ไม่มีความหวาดระแวงนะครับเพราะว่าตัวคุณเองนะครับคุณพยายามมัดใจเขานะมัดใจเขาเรียกว่าด้วยวิธีทางที่แบบ เขาเรียกว่า ใช้ ความสัมพันธ์นะครับใกล้ชิดนะครับประกบเข้าไปนะครับให้ตัวเขาไม่ออกนอกลู่นอกทางไปง่ายๆนะครับไม่ให้คู่ของคุณนะออกคู่นอกลู่นอกทางไปง่ายๆนะครับทีนี้ อันนี้ผมพูดขออนุญาตพูดอ้อมๆนะ <laughs> ไม่อยากพูดตรงเดี๋ยวมันติดเรทนะครับคราวนี้เรามาดูฝั่ง คู่ของชาวราศีพฤษภนะครับที่มีคู่นะ ตัวของเขาเองนะครับที่ผ่านมานะครับในช่วงก่อนหน้ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขาทำแล้วรู้สึกว่าสบายใจตัวเขาแต่มันอาจจะไม่สบายใจคุณเขาอาจจะมีการไปคุยกับใครนะครับบางคนที่เหมือนกับว่าเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาได้นะครับเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวของคู่ของคุณนะสิมันกลายเป็นเรื่องของโอกาสนะครับที่จะได้คุยนะครับกับใครบางคนนะครับที่เขาบังเอิญได้เจอนะครับแล้วทีนี้นะ ความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับคู่ของคุณมันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าบางทีชาวราศีพฤษภนะครับ อาจจะไปจับจุดหรือว่าอาจจะไปเจออะไรที่เป็นเงื่อนงำนะครับ ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้คุณจะต้องรีบนะครับ กระชับพื้นที่นะครับ มัดล้อมรั้วไว้นะครับ ไม่ให้เขาหลุดหนีไปไหนนะครับ บอกได้เลยว่าในการที่เกิดสถานการณ์นี้นะครับ ตัวของชาวราศีพฤษภเองที่มีคู่นะครับ ตัวคุณเองนะ คุณจะจัดการกับสถานการณ์นี้โดยที่คุณจะพยายามสอดส่องนะครับ ดูเขาทุกวิถีทาง แต่เป็นการส่องอย่างเงียบๆนะครับ และหลายๆคนนะครับ 6ไม้เท้า 6ดาบขึ้นนะ ขออภัยพูดผิดนะ 6ดาบขึ้นนะครับ หลายๆคนนะครับ มีการไปพึ่งนะครับ บางคนก็ไปพึ่งหมอดู บางคนก็ไปพึ่งที่พึ่งทางใจต่างๆ ที่แบบจะทำให้เหมือนกับว่าคนรักของตัวเองนะครับ กลับมาสนใจตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ต่างคนต่างวิธีการกันไปนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะพึ่งความสบายใจทางนี้นะครับ คราวนี้ ลืมบอกไปนะ การที่มี6ดาบขึ้นนะครับ บางทีคุณอาจจะหาวิธีที่จะไปทำกิจกรรมร่วมกันกับเขานะครับ เพราะฝั่งของเขานะครับ เขาก็มี6ดาบขึ้นเหมือนกันนะครับ นั่นหมายความว่าบางทีการออกจากกรอบเดิมๆ สถานที่เดิมๆนะครับ ความอุดอู้นะครับ ที่อยู่กันแต่ภายในบ้านหรือภายในห้องพักนะครับ ไปหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ มันก็จะสามารถ เบี่ยงความสนใจของเขานะครับ ที่เขาไป เจอคนอื่นมาให้มันกลับมาอยู่ที่คุณได้ กลับมามีคุณนะครับ อยู่ข้างกายข้างใจได้มากขึ้นนะครับ ในขณะที่ฝั่งของตัวของ คู่ของคุณชาวราศีพฤษภที่มีคู่นะครับ ตัวของเขานั้นนะครับ ในช่วงเดือนนี้มิถุนายน 65 นะครับ ตัวเขาเองนะครับ 9ถ้วยขึ้นมาแน่นอนว่ามันอาจจะมีการที่ปิดบังซ่อนอะไรอยู่ในความสัมพันธ์ ซ่อนคนอื่นที่เขาแอบคุยนะครับ หรือเขารู้สึกว่าเขาคุยกับคนนี้แล้วสบายใจ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้บอกสถานะเขาไปว่าเขาไม่ได้เป็นคนโสดแล้วนะครับ ซึ่งณตรงนี้นะครับ มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ย บางทีนะครับ บางสถานการณ์นะครับ เขาอาจจะต้องบล็อกคนคนนั้นไปนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ Judgment ขึ้นมานะ บางทีมันอาจจะ เรียกว่าคุมไม่อยู่เหมือนกันนะ สำหรับตัวของคู่ของคุณนะครับ สำหรับสถานการณ์นี้ ถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ขออนุญาตเปิดไพ่ทางออกนะครับ ให้กับชาว ราศีพฤษภที่มีคู่นะ ว่าตัวชาวราศีพฤษภจะทำอย่างไรนะ สำหรับคู่ของคุณนี้ขออนุญาตไม่เปิดนะ เพราะว่าเปิดให้ชาวราศีพฤษภนะ ทางออกที่ไพ่ทางออกจะแนะนำนะครับ ให้กับชาวราศีพฤษภ ที่มีคู่คืออะไร ทำสิ่งที่ต้องการนะครับกับเอาใหม่นะบางทีนะครับ สิ่งใดๆที่คุณกับคู่ของคุณนะ คิดว่าจะทำร่วมกันแต่ยังไม่เคยทำนะครับไปหาโอกาสทำซะไปหาโอกาสนี้นะครับทำกิจกรรมหรือไปในที่ที่ต้องเคยคิดว่าจะต้องการไปร่วมกันซะนะครับแล้วหากเขา พูดตรงๆเลยว่าเขาคุมสถานการณ์ไม่อยู่คือตรงนี้ judgment ขึ้นมามันแปลว่ามันอาจจะมีการโป๊ะนะครับอาจจะมีการโป๊ะในฝั่งของเขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดีต่างๆนานาหวาดระแวงต่างๆนานาขึ้นมาตรงนี้นะครับถ้าหาก ชาวราศีพฤษภที่มีคู่คิดว่ายังหนักนิดเบาหน่อยพออภัยให้กันมันไม่ได้เกินเลยอะไรมากมายหรือว่ามันไม่ได้แบบเกินที่คุณจะอภัยให้กันได้นะครับก็ลองนะครับสตาร์ทใหม่ restart กันอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าลองปรับความเข้าใจในความสัมพันธ์นะครับ ปรับมาให้ ความสัมพันธ์นี้มันจูงมือไปด้วยกันได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะพยายามที่เขาเรียกว่าไงอะ ทำให้ตัวคุณกับเขาเนี่ยกลับมาจดจ่อซึ่งกันและกันให้ได้นะครับก็เป็นคำแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภที่มีคู่นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภครับ สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะครับในฝั่งของสถานการณ์ในด้านตัวคุณชาวราศีพฤษภนะครับตัวคุณเองนะครับหลายๆคู่สถานะไม่ชัดเจนตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะมีอะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้วบ้างนะครับแต่ว่าในการที่ความสัมพันธ์ของคุณไปถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ มันยังมีอะไรบางอย่างเข้ามานะครับอะไรบางอย่างที่เข้ามานั้นกระทบจิตใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเธอเป็นอย่างนี้ฉันก็จะเป็นเหมือนอย่างเธอบ้างอาทิเช่นอะไรอาทิเช่นว่า ฝั่งของตัวของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับ อยากจะให้ดูก่อนเลยนะ9ถ้วย9ถ้วยนะครับ ฝั่งของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับถึงแม้เขาจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกับคุณแล้วนะครับเขาก็ยังมีคนอื่นที่เก็บซ่อนไว้อยู่นะครับในขณะที่ ตัวคุณเองนะครับ คุณตัดสินใจแล้วว่าถ้าทำให้คุณนะครับรู้สึกเจ็บช้ำใจตรงนี้ไม่สบายใจตรงนี้ หรือว่า คุณได้รู้ว่ามีอะไรกันแล้วแล้วก็ยังมีคนอื่นนะครับตัวคุณเองก็ตัดสินใจที่จะไปคุยกับคนอื่นบ้างเช่นกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝั่งสถานการณ์ของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับตัวของเขานั้นนะครับ มีการที่เดินทางนะครับไปพบใครบางคนนะครับเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าสานความสัมพันธ์นะครับกันอย่างไม่ชัดเจนอีกเช่นกันนะครับเรียกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่หมกไว้นะครับไม่ต้องการให้คุณรู้ไม่ต้องการให้คุณเห็นแต่เผอิญว่าบางทีชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณอาจจะเป็นคนที่เซนส์ดีมากในช่วงต้นเดือนนะครับอาจจะมีการจับพิรุธตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีการคุยกันว่าตกลงจะเอายังไงนะครับกับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับคุณกับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวเขาเองนะครับเขายังไม่หยุดนะเขายังอยากที่จะมีคนอื่นต่อแต่ก็ยังอยากจะมีคุณไว้ด้วยนะครับอยากกับคุณเป็นตัวหลักเช่นเราในความสัมพันธ์นะสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับแล้วทีนี้ชาวราศีพฤษภนะครับจะจัดการกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรในเรื่องความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายน65นี้นะครับตัวคุณเองนะครับคุณนะครับจะลองสู้ดูตั้งหนึ่งนะครับว่าคุณน่ะจะสามารถดึงความสนใจของ คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคุณนะครับกลับมาได้ไหมนะครับแต่ว่าคุณจะสู้อย่างเงียบๆนะคือคุณจะพยายามใช้นะครับความสามารถนะครับในการ เขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่หรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่ พยายามที่จะเข้าอกเข้าใจนะครับคนคนนั้นนะครับมากกว่านะครับที่จะไปทะเลาะตบตีกับคนอื่นในขณะที่คนอื่นนะครับ ที่เขา เหมือนกับว่าอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับคนของคุณก็คือคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกันกับชาวราศีพฤษภนั่นนะนะเขาอาจจะอยากเข้ามาปะทะกับคุณก็ได้หรือบางทีนะครับ สถานการณ์นี้นะมันเป็นได้อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าได้อย่างหนึ่งคืออะไร Hermit ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ7ไม้เท้าขึ้นตรงนี้แปลว่าคุณต้องปะทะกับใครสักคนแน่ๆแต่คุณเลือกที่จะเงียบนะครับคุณเลือกที่จะเงียบคุณเลือกที่จะไม่ตอบโต้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้า คนที่แฝงอยู่ในความสัมพันธ์ร่วมกันกับคนที่ไม่ชัดเจนกับคุณนะครับ เขาไม่ได้เป็นคนมาปะทะคุณ คนที่มีความไม่ชัดเจนกับคุณเนี่ยแหละครับ คนที่คุณคุยอยู่ณเวลานี้ที่เขายังอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนกันอยู่เนี่ย เขาจะเป็นคนปะทะกับคุณเอง ปะทะกันยังไง ปะทะคารมนะครับ มีการพูดจาเชื่อเฉือน หรือว่ามีการพูดจากระทบกระเทียบนะครับ แต่หลังจากนั้นนะ ประมาณช่วงผ่านกลางเดือนไปแล้ว เขาจะเริ่มคิดอะไรได้บางอย่างนะครับ เริ่มกลับมาสนใจใส่ใจคุณ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ปะทะไม่ได้ตอบโต้ แล้วคุณพยายามที่จะดำเนินสถานการณ์ของคุณให้มันเติบโตต่อไปได้ เขาเองเขาจะเริ่มคิดได้นะครับ แล้วกลับมาสนใจคุณนะครับ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนกับว่ากลับมาซ่อมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มันพร้อมที่จะเดินก้าวหน้าต่อไปด้วยกันได้นะครับ ณ ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะต้องระมัดระวังกันนะครับ แล้วก็ระวังการมีปากเสียงกันด้วยสำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีพฤษภนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านมาเจอผมเป็นครั้งแรกนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่กดติดตามกันแล้วนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะครับผมให้ Line ID ที่ใช้ติดต่อเพื่อดูดวงนะครับไว้บริเวณมุมจอและในช่องคำบรรยายด้านล่างนะครับลองกดดูนะครับในเครื่องหมายที่เป็นเหมือน สามเหลี่ยมคว่ำลงนะครับในช่องคำบรรยายด้านล่างที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับการดูดวงส่วนตัวทั้งหมดทุกอย่างนะครับแล้วก็สำหรับนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับช่วงนี้อาจจะลงคลิปห่างไปบางเดือนไม่สม่ำเสมอต้องขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากมีภารกิจหลายๆอย่างและก็เนื่องจาก ภารกิจใน การสอนแล้วก็การดูดวงนะครับบางทีถ้าเกิดว่า มาทำคลิปให้ช้าหรือมาทำคลิปที่มันขาดหายช่วงไปต้องขออภัยด้วย ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ